ทุกคนคือจีอะดูวิดีโอใช่ไหม แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเนาะ แล้วก็จีไปเห็นอยู่คลิปหนึ่งที่ เอ่อ เป็นของคนม้งนะคะ แล้วก็ เอ่อ มันมีเมียหลวงอยู่ตรงฝั่งนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เมียน้อยอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ผัวอยู่ตรงกลาง เขากำลังนั่งกินอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ เอ่อ คนถ่ายรูปอะ หรือคนที่ถ่ายวิดีโอนั่นแหละ เออ ให้สามีกับ เอ่อ เมียน้อยนะคะ เขาจูบกันเนาะ เออ คำ เขาจูบกันแล้วทีนี้ เมียหลวงก็เดินออกไปเลยนะคะ ทุกคน คือจีเห็น เห็นคลิปนี้แล้วจุกมากนะ คือมันมาถึงแบบจุดนี้ได้ไงอะ จุดที่คนถ่ายคลิปเชียร์ให้เมียน้อยกับสามีจูบกันต่อหน้าเมียหลวงนะคะ แล้วก็บอกว่าล้อเล่น คือสำหรับจีอะมันไม่โอเคมากๆเลยนะทุกคน มันไม่โอเคเนาะ แล้วก็ <coughs> จีเห็นใจเมียหลวงมากๆเลยนะ ทุกคนคนม้งอ่ะควรรักกันไว้นะคะ อย่าไปทำอย่างนี้นะ เพราะว่ารู้สึก มันเป็นวงจรที่มันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นนะทุกคน คือมันเรียกว่าวงจรอุบาทในความคิดของจีนะ คือมันค่อนข้างจะอุบาทนะคะ แล้วจีก็ไม่ชอบวงจรนี้เลย คือเห็นแล้วจุกแทนนะคะ จุกแบบข้างในอกลึกๆอ่ะ เออ คือไม่เห็นถึงจิตใจของคนเป็นหลวงนะคะ แล้วก็ไอ้สองคนนั้นก็ไม่เห็นหัวของแบบเมียหลวงที่อยู่ตรงนั้นเนาะ จีอยากบอกทุกคนว่าอย่าไปเป็นเมียน้อยใครเลยนะคะ ยิ่งจีเนี่ยยกตัวอย่างจีก็ได้นะทุกคน จีเป็นคนแม่ม่ายนะคะ หย่ากับสามีแม่ม่ายหรือแม่หางนั่นแหละที่เขาเรียกกันนะคะ จีไม่เคยคิดที่จะคุยกับสามีของใครเลย เพราะว่าจีเข้าใจว่ามันต้องมีสักคนที่เจ็บอะ คือมันไม่ใช่ความสุขอะ มันไม่ใช่ความสุขนะแบบเนี้ย จีเชื่อว่าผู้หญิงม้งทุกคนอะทำงานเก่งนะคะ ทำงานเก่งแล้วก็มีความอดทนสูง ดังนั้นเนี่ย เวลาเราหย่ากับสามีเรามา หรือว่าใครก็ตามที่แบบว่ายังไม่เคยแต่งงานหรืออะไรนะคะ ก็อย่าไปคุยกับสามีคนอื่นนะทุกคน มันคือความสุขจริงๆอะทุกคนมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ การไปเอาสามีคนอื่นมันไม่ใช่ความสุขนะ มันคือปัญหานะคะ อย่างจีเนี่ยหย่ากับสามีมาแล้วเนี่ยก็คือรู้เลยว่าเออ ปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน การที่เรามีชีวิตสดใสของเราอยู่ดีๆใช่ไหมคะแล้วเรา เข้าไปอยู่ในวงจรเนี้ย มันไม่มีความสุขนะมันมีแต่ความหึงหวงมันมีแต่ความอิจฉาริษยานะคะ <coughs> อย่าพาตัวเองไปอยู่จุดๆนั้นนะ แล้วก็ ผู้หญิงทุกไม่ใช่เป็นเพราะอย่างผู้หญิงม้งอย่างเดียวนะ คือแบบผู้หญิงทั่วโลกอะทุกคนให้รักตัวเองนะคะให้รักตัวเอง หาเงินใช้เองนะคะหาเงินใช้เอง รักตัวเองให้มากๆนะ อย่าไปเป็นตัวตลก ให้เขาหัวเราะเราอะเอออย่าไปเป็นตัวตลกเนาะ คือจีดูคลิปเนี้ย คือคนที่ถ่ายรูปอะบอกว่าล้อเล่นน่า อะไรประมาณเนี้ยคือในภาษาม้งเนาะ เออคือแบบ ไม่ได้จริงจังไม่ได้ล้อเล่นอะไรเนี่ยแต่แต่คนที่เป็นเมียหลวงอะเขาโกรธจริงนะเขาเจ็บจริงด้วยคือเขา ต้องแบ่งสามีของตัวเองอะไปนอนกับเมียน้อยอยู่แล้วอะยังต้องมาเจอคนเหยียบย่ำหัวใจแบบนี้ด้วยมันแย่มากจริงๆนะ เห็นแล้วแบบ เนาะ คลิปนี้ก็แบบมีแค่นี้แหละค่ะอยากอยากให้แค่อยากให้ ผู้หญิงทุกคนอะทำงานด้วยตัวเอง หาเงินใช้เองนะคะทุกคน ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา อยู่ใน เวอร์ชั่นที่ดีอะทุกคนเราก็จะเจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตเราด้วยนะคือเวอร์ชั่นที่ดีก็คือถ้าเราอยู่ใน แบบ ยังไงอะถ้าเราอยู่ตรงที่มันดีอยู่แล้วอะทุกคน คือเราพัฒนาตัวเองไปใน ทางที่ดีอยู่แล้วอะจิ คิดว่าต้องมีสักคนที่เห็นคุณค่าของเราแล้วก็ รับในตัวเราได้นะคะคือ อย่าไปคุยกับสามีคนอื่นบลาบลาบลาอะไรต่างๆนะทุกคนให้เรา อยู่ตรงจุดนี้เราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆต้องมีสักคนที่เขาเห็นคุณค่าของเรานะคะ ผู้ชายไม่ได้มีน้อยๆเหมือนกันแล้วผู้ชายที่ดีอ่ะ ก็ไม่ได้มีเยอะนะ ดังนั้นให้เราคัดคัดค่อยๆคัดนะทุกคนค่อยๆคัดอย่าไปอยู่ในวงจรเมียน้อยเมียหลวงอย่าไปวงอยู่ในวงจรแบบนี้เลยมัน มันไม่ค่อยมันไม่มีความสุขจริงๆอะ ถ้าใครที่เข้าใจที่จีพูดอะจะรู้นะยิ่งยิ่งคนที่แบบว่า ยิ่งคนที่แบบว่าเคยผ่านชีวิตคู่มาแล้วนะคะแล้วก็มาอยู่แบบเนี้ย <coughs> แล้วไม่เคยคุยกับสามีใคร ไม่เคยแบบเล่นหูเล่นตาให้กับสามีใครอะ จีนับถือจริงๆนะคนคนแบบนี้มันมีอยู่จริงนะคะ และก็ได้สามีดีๆมีอยู่จริงนะทุกคน ยิ่งถ้าเราอ่ะ ทุกคนลองคิดดูผู้ชายคนนี้เขายังดูเมียเขายังดูแลเมียหลวงเขาไม่ได้เขายังดูเมียเขาไม่ได้เลยอะถ้าเขาเอาเราไปอะเขาจะดูแลเราได้จริงหรอเขาจะ support เราได้จริงๆหรือเปล่าถ้าเขารักเมียเขาจริงๆอ่ะเขาจะมีเราทำไมแล้วเขาจะรักเราจริงๆด้วยหรอผู้ชายที่ดีอ่ะเขาจะนอกใจเมียตัวเองแล้วไปเอาเมียน้อยไปคุยกับคนอื่นอย่างนี้หรือเปล่าผู้ชายที่ดีจริงๆทุกคนเป็นผู้ชายที่ดูแลครอบครัวได้ดีผู้ชายที่ดีจริงๆทุกคนก็คือผู้ชายที่ดูแลภรรยาตัวเองได้ดีนะคะและไม่ทำให้ภรรยาตัวเองของตัวเองต้องมาแบบกดดันต้องมาเสียใจต้องมาร้องไห้อย่างนี้นะลองคิดดูไปเป็นน้อยเขาคิดว่าเขาเป็นคนดีนะคะไม่ใช่นะเขาไม่ใช่คนดีแล้วก็บางคนที่คิดว่าเออไปเป็นเมียน้อยเขาเพื่อเพราะว่าเพียงเพราะว่าเขาอ่ะมีตังค์ลองคิดดูนะถ้าผู้ชายม้งหลายๆคนที่จีเห็นมาจีไม่ได้เหมารวมนะทุกคนแต่เท่าที่จีเห็นมาไม่ว่าจะเป็นคนม้งหรือคนไทยเท่าที่เห็นคลิปที่ผ่านๆมานะทุกคนคือตอนไม่มีอะไรอ่ะคนที่อยู่เคียงข้างคือคนแรกนะคะคือเมียหลวงที่อยู่เคียงข้างนะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันจนมีบ้านมีรถอะไรอย่างเงี้ยพอมีเงินนิดนึงนะนิสัยเปลี่ยนเลยนะทุกคนคือจีไม่ได้ด่าหรือว่าไม่ได้เหมารวมนะจีแค่อยากให้ผู้หญิงทุกคนอะคิดได้เนาะว่าผู้หญิงม้งเราอะหรือว่าผู้หญิงไทยผู้หญิงคนอื่นๆน่ะมีคุณค่าของตัวเองทำงานเองนะคะหาเงินด้วยตัวเองถ้ายิ่งเราหาเงินใช้ด้วยตัวเองอ่ะใครจะพูดยังไงเราจะไม่สนใจเพราะเราไม่ได้ขอเขากินและเราก็ไม่ได้ตกเป็นน้อยใครด้วยและจีเชื่อว่าถ้าเราคิดดีทำดีอย่างเงี้ยต้องมีคนดีๆเข้ามานะคะเพียงแค่เราต้องเลือกแล้วเราต้องคัดสรรเนาะถ้าใครไม่เจอก็อยู่อย่างนี้ต่อไปนะทุกคนไม่ต้องไปเจอความทุกข์อะไรที่อยู่ในวงจรเมียน้อยเมียหลวงอยู่ในวงจรอุบาทแบบนี้เนาะฝากให้ทุกคนคิดไว้นะคะฝากให้ทุกคนได้คิดเนาะโอเคค่ะ